สวัสดีครับ ผมตั้มนะครับจากช่อง Bitcoin ลงทุนบอย คลิปนี้จะมาพูดถึงตัว Bitcoin กันหน่อยนะครับที่ทำเรียกว่าจุดสูงสุดนะในรอบปี 2023 ที่ผ่านมานะครับ สิ่งนี้บอกถึงอะไรเรานะครับ วันนี้ลองมาพูดถึงข้อมูลตรงนี้กันหน่อยนะครับ ก็เช่นเคยนะครับคลิปนี้ไม่ใช่คำแนะนำทางด้านการเงิน หรือว่าทางด้านการลงทุนนะครับก็เป็นเพียงข้อมูลเบื้องต้นนะที่เอามาแชร์ให้เพื่อนๆนะเพื่อที่จะสามารถไปหาข้อมูลเพิ่มเติมได้จากตรงนี้นะครับ ก็ในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมานั้นเนี่ย Bitcoin นะก็สามารถที่จะรักษาระดับนะครับอยู่ที่ประมาณ 30,000 เหรียญดอลลาร์สหรัฐได้นะส่วนหนึ่งนะครับก็ได้รับแรงสนับสนุนนะครับจากข่าวดีนะที่ทางสถาบันการเงินระดับใหญ่ของโลกอย่าง BlackRock นั้นเนี่ยแล้วก็ตามด้วยสถาบันการเงินอื่นๆด้วยนั้นเนี่ยที่มีการยื่นขอนะครับอนุมัตินะตัว Bitcoin Spot ETF นะครับกับทางกลตนะของทางสหรัฐอเมริกานะครับแต่ก็ยังไม่ได้รับการอนุมัตินะครับแต่นั่นก็เป็นข่าวดีนะครับแล้วก็เมื่อไม่กี่วันมานี้นั้นเนี่ยมีข่าวเหมือนกันนะว่าทางกลตสหรัฐอเมริกาเนี่ยมีการ อนุมัตินะครับตัว Leverage Bitcoin Future ETF นะครับอันนี้ไม่ใช่ตัว Spot ETF นะก็ยังไม่ได้ approve นะสำหรับตัว Spot ETF นะครับแต่ก็มีการ approve พวกที่เป็น Future ETF มาบ้างแล้วนะครับแล้วก็ยังมีข่าวดี อื่นๆสนับสนุนนะครับที่ผ่านมานะในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยธนาคารยักษ์ใหญ่นะของทางเยอรมนีเนี่ยก็มีการ ขอนะครับอนุมัติที่จะดูแลนะครับตัว Crypto Custody License นะครับขอใบอนุญาตนะครับที่จะดูแลนะครับในเรื่องของลูกค้าที่จะมาลงทุนในตลาดคริปโตนะครับผ่านตัว Deutsche Bank นะก็เป็นอีกหนึ่งข่าวดีเหมือนกันนะครับที่สนับสนุนตัวให้ราคาของตัว Bitcoin เนี่ยพุ่งขึ้นไปนะครับแล้วก็ยังมีข่าวในเรื่องของธนาคารยักษ์ใหญ่นะของทาง ฝรั่งเศสนะครับ คาชินนะถ้าผมอ่านชื่อไม่ผิดนะครับก็ มีการนะครับที่จะขอนะครับเป็น crypto custody นะครับให้กับลูกค้านะครับดูแลในเรื่องของการลงทุนคริปโตให้กับลูกค้าของเขาด้วยเหมือนกันนะครับจริงๆก็มีข่าวลือเหมือนกันนะว่าธนาคารนี้นั้นเนี่ยมีการขอนะครับที่จะ ตัวดูแลนะครับเรื่องของคริปโตให้กับลูกค้าเรื่องของการลงทุนในคริปโตให้กับลูกค้าของเขาเนี่ยมาตั้งแต่ปี 2021 แล้วนะโดยทางคาชินนั้นเนี่ยก็ดูแลสินทรัพย์ประมาณ 4.6 ล้านล้านเหรียญยูโรนะหรือคิดเป็นดอลลาร์ก็ประมาณ 5.1 ล้านล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐนะครับแล้วก็ อย่างที่บอกก็คือมีข่าวลือนะว่าขออนุมัตินะครับตรงนี้มาตั้งแต่ปี 2021 แล้วนะแต่ว่าถ้าเกิดลองมาดูข้อมูลนะของ CEO นะครับของทางธนาคารคาชีที่ฝรั่งเศสตรงนี้เนี่ย ผมลองเอามา search ดูนะครับ จริงก่อนหน้านี้จำได้ว่ามันมีข่าวนะว่าทาง CEO นะของธนาคารเจ้านี้เนี่ยเคยทำนายไว้นะครับ เขาเคยพูดไว้นะตอนประมาณเดือนเมษายนปี 2021 นะมีการประเมินเขามีการประเมินไว้นะว่า Bitcoin เนี่ยจะมีมูลค่า เรียกว่าต่ำกว่าดอลลาร์สหรัฐนะครับ โดยจะเกิดขึ้นนั้นเนี่ยประมาณเดือนเมษายนนะปี 2025 นะแต่ว่าโดยที่การทำงานของเขาเนี่ยเกิดขึ้นเมื่อช่วงเดือนเมษายนปี 2021 นะครับ ซึ่งถ้าตามข่าวเนี่ยก็เป็นช่วงเวลาเดียวกันเลยนะที่ทางธนาคารกาชีนั้นเนี่ย พยายามนะที่จะขออนุมัตินะครับดูแลนะครับ ตัวการลงทุนนะครับของลูกค้าของเขานะครับในตลาดคริปโตนะครับในช่วงเวลาเดียวกันก็เป็นอะไรที่ขัดแย้งกันเหมือนกันนะครับ ในช่วงปี 2021 นะครับพยายามที่จะขอ license นะเป็น crypto custody นะให้กับลูกค้าตัวเองนะครับแต่ในขณะเดียวกัน CEO นะครับก็ในช่วงเวลาเดียวกันเนี่ยก็มีการมาบอกว่า Bitcoin นั้นเนี่ยจะมีค่าต่ำกว่า 1 ดอลลาร์สหรัฐก็เป็นอะไรที่ขัดแย้งกันเหมือนกันนะครับ นั่นก็เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นในรอบสัปดาห์นะครับ แล้วก็ส่งผลกระทบนะครับให้กับตัวคริปโตนะครับตัว Bitcoin เนี่ยพุ่งขึ้นเป็น 30,000 เหรียญดอลลาร์สหรัฐต่อ BTC นะครับ ในส่วนของราคานะของตัว Bitcoin เนี่ยก็ยังยืนอยู่เหนือนะครับตัวเส้น 20 weekly moving average อยู่นะครับในขณะที่สภาพคล่องนั้นเนี่ยก็ยังไม่ได้เพิ่มขึ้นมาเลยนะครับเทรนนั้นเนี่ยก็ยังย่อต่ำอยู่นะสำหรับตัว stablecoin นะครับที่อยู่ในตลาดคริปโตนะครับ นั่นแต่ก็ทำให้แต่ราคา Bitcoin เนี่ยก็ไม่ได้ย่อต่ำลงตามสภาพคล่องเลยนะครับ สาเหตุนั้นเนี่ยก็มาจากนะครับตัว มีการดูดนะสภาพคล่องนะมีการเทขายนะครับตัว altcoin นะครับ มาเก็บในรูปแบบของตัว Bitcoin นะครับซึ่งก็เห็นได้ชัดเจนเลยนะ ถ้าเกิดเราลองดูตัว Bitcoin Dominance นั้นเนี่ยก็พุ่งขึ้นนะประมาณ 51.53% เลยนะในขณะที่สภาพคล่องย่อต่ำลงนะครับอันนี้ก็เห็นได้ชัดนะว่าสภาพคล่องเนี่ยไหลนะครับเข้ามาสู่นะครับตัว Bitcoin นะแล้วก็ถ้าเกิดเราดูในแง่ของตัว Total Tree นั้นเนี่ยก็มูลค่านะทางตลาดนะของตัว altcoin นะที่ไม่รวมตัว Ethereum นะครับก็อยู่ต่ำกว่าเส้น 20 weekly moving average นะครับ ตัว total 2 นะครับที่รวมตัว Ethereum เข้ามาด้วยนั้นเนี่ยก็ อยู่ต่ำนะครับกว่าเส้น 20 weekly moving average เหมือนกันนะแต่ก็อยู่ต่ำกว่า ไม่ได้มากนะครับเท่ากับตัว total 3 นะครับ ส่วนตัว total นะครับที่รวม market cap ของตัว Bitcoin เข้ามาด้วยเนี่ยก็ยังอยู่เหนือนะครับเส้น 20 weekly moving average อยู่นะครับแต่ก็ไม่ได้อยู่เหนือเต็มแท่งเทียนนะ แต่ว่าถ้าเกิดเราดูเฉพาะตัว Bitcoin เนี่ยก็เรียกว่าอยู่เหนือนะครับเส้น 20 weekly moving average นะครับลองมาเปรียบเทียบกันหน่อยนะครับ กับสิ่งที่เกิดขึ้นในช่วง bear market นะครับในช่วงปี 2019 นะว่าการวิ่งขึ้นนะครับของตัว Bitcoin ในช่วงระยะเวลาที่สภาพคล่องต่ำๆแบบนี้เนี่ยมันมีโอกาสนะครับที่จะย่อต่ำลงไปกว่านี้หรือเปล่านะครับหรือมันจะเป็นเหมือน ช่วงนี้นะที่แตะนะครับเส้น 20 weekly moving average นะครับแล้วก็วิ่งขึ้นไปนะครับหรือจะเป็นเหมือนช่วงนี้นะครับที่เรียกว่าทำจุดสูงสุดนะครับแทบจะเกือบจะเป็นจุดสูงสุดในรอบปีนะครับปี 2019 นะจากนั้นก็ย่อต่ำลงมานะครับ หรือจะเป็นเหมือน ช่วงเวลาตรงนี้นะครับที่มีการ ย่อต่ำลงมานะครับกว่าเส้น 20 weekly moving average นะครับเรามาดูข้อมูลตรงนี้กันหน่อยนะครับในช่วง ปี 2019 นะครับผมเริ่ม ดูจากตัว total market cap ของ total 3 นะครับที่เป็น ตัวแท่งเทียน Heikin Ashi นะเป็นแท่งเทียนที่ใช้ดูเทรนนะของตัว ตลาดนะครับของตัวตลาดตัวคริปโตได้ด้วยนะครับซึ่งถ้าเกิดเราลองดูนะครับเทียบข้อมูลนะในช่วง bear market ปี 2019 นะของตัว total 3 นั้นเนี่ยจะเห็นนะครับว่าตัวเทรนนะเริ่มจะเป็นเทรนขาลงแล้วเนี่ยช่วงเดือนกรกฎาคมนะปี 2019 นะอันนี้เป็นตัว total 3 นะครับที่ไม่รวมเป็นมูลค่าทางตลาดที่ไม่รวมตัว Bitcoin แล้วก็ตัว Ethereum นะครับทีนี้เราลองมาดูนะครับตัว total 2 นะ ตัว total 3 เนี่ยเริ่มจะแดงนะเดือน กรกฎาคมนะครับ total 2 เนี่ยก็คือเป็น ตัว market cap นะครับที่รวมตัว Ethereum นะครับแต่ไม่รวมตัว Bitcoin นะ เริ่มจะเป็นแท่งสีแดงเนี่ยก็คือเดือนสิงหาคมนะครับปี 2019 นะครับจะสังเกตเห็นนะ กรกฎาคมนะครับ total T เนี่ยเป็นสีแดงนะครับ1เดือนถัดมานะสิงหาคม total 2 นะครับรวม market cap ของตัว Ethereum เข้าไปด้วยนะครับแต่ไม่รวมตัว Bitcoin นะครับ เริ่มจะเป็นสีแดงนะครับ1เดือนถัดมานะครับแล้วก็ตัว total นะก็คือรวมนะ market cap ของทุกตัวเลยนะครับรวมถึงตัว Bitcoin ด้วยเนี่ย เริ่มที่จะเทรนเป็นสีแดงเนี่ยก็คือเดือนกันยายนนะครับ และก็ตัว Bitcoin เองเนี่ยก็เริ่มเป็นสีแดงก็คือเดือนกันยายนนะครับดังนั้นถ้าเกิดเรา จะลองดูเนี่ยจะสังเกตเห็นว่าตัว เอาคอยนะครับที่ไม่รวมตัว Ethereum เนี่ยจะเริ่มเป็นเทรนนะครับที่เป็น ขาลงก่อนนะก็คือเดือนกรกฎาคมนะครับหลังจากนั้นรวมตัว Ethereum นะครับ ก็จะเป็นเดือนสิงหาคมนะครับรวม Bitcoin นะครับถึงจะเห็นเป็นช่วงขาลงเดือนกันยายนนะครับแล้วก็ตัว Bitcoin เองก็จะเป็นกันยายนเหมือนกันนะครับเทียบกับตอนนี้เองนั้นเนี่ยเราเห็นแล้วนะครับว่าช่วงเดือน พฤษภาคมที่ผ่านมานะครับตัว Total T เนี่ยเป็นสีแดงมาแล้วนะแล้วก็เป็นสีแดงมา2แท่งแล้วนะครับ พฤษภาคมนะครับแล้วก็มิถุนายนนะครับ ตัว Total 2 เนี่ยเดือน มิถุนายนนะครับดูเหมือนเทรนนั้นเนี่ยจะเป็นเทรนสีแดงมาแล้วด้วยนะครับก็ค่อนข้างที่จะซ้ำรอยกันเหมือนกันนะครับพฤษภานะครับ ตัว Total T นะเป็นสีแดงนะครับแล้วก็ Total 2 นะครับที่รวมตัว Ethereum นั้นเนี่ยเป็นสีแดงในช่วงมิถุนายนอาจจะไม่ครบเดือนนะอันนี้ต้องลองดูกันต่อไปนะอีกประมาณ1สัปดาห์นะครับถึงจะครบเดือนนะแต่ดูเทรนแล้วนั้นเนี่ยก็น่าจะเป็นสีแดงนะครับแล้วก็ตัว Total นะ ก็ดูเหมือนจะเป็นสีแดงนะครับ แต่ก็ ยังมีโอกาสที่จะกลับเป็นสีเขียวได้อยู่นะครับในช่วงเดือนมิถุนายนนี้นะครับ แล้วก็ตัว Bitcoin เองนั้นเนี่ยก็ยังเป็นเทรนที่เป็นสีเขียวอยู่นะในแท่งเทียนรายเดือนนะครับ ดังนั้น ก็ต้องดูกันนะว่าประวัติศาสตร์จะซ้ำรอยหรือเปล่านะ ถ้าประวัติศาสตร์ซ้ำรอย เราก็จะได้เห็นนะเทรนนะตัว total T เนี่ยเป็นขาลงนะครับ ยาวไปจนถึงประมาณสัก 6 เดือนนะครับ ตอนนี้ 2 เดือนแล้วนะ แล้วก็ตามมาด้วยนะครับ ตัว total 3 นะครับที่จะเป็นช่วงขาลงนะครับ ในช่วงเดือน มิถุนายนนะครับ แล้วก็ตัว total ที่รวมตัว Bitcoin นะครับ ก็จะเริ่มในช่วงขาลงเนี่ยอาจจะเป็นช่วงเดือนกรกฎาคมก็เป็นไปได้นะครับ แล้วก็ในอดีตที่ผ่านมานั้นเนี่ย Bitcoin อยู่ในจุดที่ต่ำที่สุดนะครับในช่วงปี Pre halving year นะปีก่อนปีที่จะมีการ halving เนี่ยอยู่ในจุดที่ต่ำที่สุดเนี่ยก็คือช่วงปลายปีเลยนะครับ เดือนธันวาคมนะครับ ก็ต้องมาดูกันว่าปีนี้นะปลายปีเนี่ยจะ ย่อต่ำลงมาได้อีกหรือเปล่านะสำหรับตัว Bitcoin นะครับ โดยปัจจัยในแง่ของ Macro Economic นั้นเนี่ยก็ยังมีความเป็นไปได้นะที่จะทำให้ Bitcoin เนี่ยมีโอกาสที่จะ ย่อต่ำลงมานะครับ แล้วก็ สิ่งที่เราเห็นอยู่ตอนนี้นะที่ Bitcoin Dominate วิ่งขึ้นแบบนี้นะครับในขณะที่สภาพคล่องย่อต่ำลงนะครับ ราคา Bitcoin เพิ่มมากขึ้นนั้นเนี่ยก็เป็นผลกระทบโดยตรงนะกับตัว Altcoin นะจะสังเกตเห็นว่า Altcoin ได้หลายตัวนั้นเนี่ยในรอบปีนี้เนี่ยก็ทำ New Low เลยทีเดียวนะครับ อย่างเช่นตัว <coughs> ADA เองเหมือนกันนะก่อนนี้นะครับก็ เรียกว่า Cardano เองก็ทำ New Low มาแล้วนะครับ จริงๆทำ New Low เนี่ยช่วงประมาณช่วง ต้นเดือนมิถุนายนนะที่ประมาณเกือบประมาณ 0.21 เหรียญดอลลาร์สหรัฐต่อ BTC นะครับ ตอนนี้ก็วิ่งขึ้นมานิดหน่อยนะครับ วิ่งขึ้นมานิดหน่อยอยู่ที่ประมาณ 30 เซนต์นะ แต่ก็ยังเป็นการวิ่งขึ้น ที่ ยังอยู่ เรียกว่ายังอยู่ใต้เส้น 20 weekly moving average ค่อนข้างเยอะนะ ถ้าเทียบกับตัว Bitcoin นะผมจะลอง เทียบดูกับเส้น 20 weekly moving average นะครับ เรียกว่าถ้าเทียบกับตัว Bitcoin เนี่ย ตัว ADA นะครับถึงจะมีการวิ่งขึ้นมานะครับในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับจากกระแสข่าวดีของตัว Bitcoin ด้วยนะก็ขึ้นมาประมาณ 15% แต่ก็ยังอยู่ต่ำนะครับกว่าเส้น 20 weekly moving average ตรงนี้อยู่ค่อนข้างเยอะนะถ้าเทียบกับตัว Bitcoin เองเนี่ยก็เรียกว่าอยู่เหนือนะครับเส้น 20 weekly moving average นะครับ ตัว Solana เองนะก็เรียกว่าทำ new low นะครับเหมือนกันนะในช่วงต้นเดือนมิถุนายนที่ผ่านมานะครับ ก็อยู่ต่ำกว่าเส้น 20 weekly moving average เหมือนกันนะสำหรับตัว Solana นะครับ BNB เองนะก็ทำจุดต่ำสุดเหมือนกันนะในรอบปีนะครับ ก็อยู่ต่ำนะครับกว่าเส้น 20 weekly moving average เหมือนกันนะครับ Polkadot เองก็เหมือนกันนะก็เรียกว่าทำ new low นะครับในรอบปีที่ผ่านมานะครับแล้วก็อยู่ต่ำกว่าเส้น 20 weekly moving average นะครับ Chainlink นะครับก็เรียกว่าทำ new low เหมือนกันนะแล้วก็อยู่ต่ำกว่าเส้น 20 weekly moving average นะครับAvalanche นะทำ new low เหมือนกันนะครับ อยู่ต่ำกว่าเส้น 20 weekly moving average นะครับ Matic นะก็ทำ new low เหมือนกันในรอบปีนะครับอยู่ต่ำกว่าเส้น 20 weekly moving average นะครับ Altcoin นะครับเกือบจะทั้งหมดเลยนะอยู่ต่ำกว่าเส้น 20 weekly moving average นะครับมีแค่ตัว Bitcoin นะครับตอนนี้นะครับที่อยู่เหนือนะครับเส้น 20 weekly moving average นะครับแล้วก็ ใน ขณะที่นะสภาพคล่องก็ย่อต่ำลงไปเรื่อยๆนะนั่นก็เป็นเหตุผลนะครับที่ ทำให้นะตัว altcoin ย่อต่ำลงมาอยู่ตอนนี้นะครับ สำหรับตัว Ethereum เองนะ Ethereum เองยังค่อนข้าง strong อยู่นะครับ ก็ยังอยู่เหนือเส้น 20 weekly moving average อยู่นะสำหรับตัว Ethereum นะครับ โอเคนะก็คงเป็นข้อมูลทั้งหมดนะที่อยากจะมาแชร์ให้เพื่อนๆฟังวันนี้นะภาพรวมนะของตัวตลาดคริปโตนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้คงมีข้อมูลมาแชร์ให้เพื่อนฟังเท่านี้ครับยังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ช่อง Bitcoin ลงทุนบอยด้วยนะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่อยากจะสมัครนะเป็นผู้สนับสนุนช่องนะก็สามารถกดสมัครนะเป็นผู้สนับสนุนช่องได้ใต้คลิปวิดีโอนี้ครับผมก็จะเอาข้อมูลใน ข่าวสารต่างๆนะครับที่ส่งผลกระทบนะกับตลาดคริปโตมาแชร์ให้เพื่อนๆฟังเป็นประจำนะครับสำหรับคลิปนี้มีข้อมูลมาแชร์เท่านี้ครับสวัสดีครับ